ยืนเล่นกับลูกแมวตรงนี้นะครับ แล้วก็ งูมันโผล่มาตรงนี้พอดีนะมีสองตัวตัว สีดำกับ ออกจากสีขาวอีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ที่แรกคิดว่า งูแบบ งูไม่มีพิษมั้งที่ไหนได้มัน มีแม่เบี้ย ก็เลยรู้ว่าเป็นงูเห่าตัวใหญ่ใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห ใหญ่จัดเลย
ตัวผู้นี่ตัวผู้
เจอแล้วนะครับเจ้าหน้าที่กำลังจะ
ใจเย็นใจเย็น
จับอยู่
ครับ
ระวังนะพี่
โอ้โหจะจับมา โยนใส่เป็นหมูเลย
มีกี่ตัวเนี่ย
สองตัวนะ
พี่หมอ
ดี
ครับกี่ตัว วนไป
อ้วนเลย
โอ้ยท้อง
ท้องนะ
ท้องนี่10เลย
เจ็บด้วยนะ
เจ็บด้วยอาการบาดเจ็บ
ลอกหน่อย
ไม่เขาโลกภาพ
ต้องเล่นเลย
เดี๋ยวโทรให้เด็กเอาไปให้ เอ๊ะกระสอบอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
ของแท้
โอ้ยถ่ายมาแล้วมันก็ยังพัน
วันจันทร์
วางไว้ เอาปากมาวางไว้
ไป
ได้ดีอ่ะ
เดี๋ยวมันกลับไปยิงก่อน นี่ให้มันนอนเข้ามาเลยนี่ เดี๋ยวได้นอนยาว ดูตัวไปยัง
จ้า จ้าหนูจับงูเห่าอยู่เดี๋ยววางสายก่อน อยู่ที่เดิมนี่แหละหนูจับงูเห่าอยู่ มันไม่ได้ไม่ได้เอา โอเคแค่นี้ก่อนหนูอยู่กับงูเห่าอยู่
เฮียตกใจ
ใหญ่ค่ะใหญ่แป๊บนึง จะคุยอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องล็อกของไม่ต้องเชื่อของคุณคุยพอแล้ว ไม่ได้
อย่างนี้เข้าขวดน้ำ
เดี๋ยวนี้มันเข้าก่อนดิ
ใหญ่
เข้าให้ดีก่อนดิ มันจะไม่เข้า
ระแวงด้วย
เที่ยวขวดน้ำจ่อแล้วมันเข้า
ใหญ่
แป๊บไม่ยอม ตายแล้ว ไม่เอา
ตัวเนี้ยตัวเมียพี่เดี๋ยวมันต้องมีตัวผู้มา
มันอยู่ป่ะหรือมันไม่อยู่
อยู่พี่ต้องอยู่
ตัว
โอ้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราไปสอน
ผมจะเอาไปกิน เนี่ย มันกัดการอยู่ในที่ที่แล้วอ่ะ
แสดงว่ามาตั้งแต่ทีแรก
ได้
โอ้โหตายแล้ว ตายไม่ตายไม่ตายจะไม่ตาย
ไม่น่ารอด
ตายไม่ตาย
มันนั่นบี้หมดเลย
แต่ว่าเลยอ่ะ ไม่ทันได้ดู
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้
พอพี่มู่คุยมาเห็นเลย
เนี่ยคอหักเลยอะ
แสดงว่ามันมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว ไอ้คุกกี้มาตั้งแต่ทีแรก
ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกมั้งใหญ่กว่าตัวนั้นอีกนะ
มาคู่กันนั่นแหละ
ตายไม่รอดเลยนะ ดูดิอ้าปากกันนะ
เสียดาย
รักษาได้ไหม
ได้
เอาไปรักษาได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปรักษาให้มา
ตรงจุดสำคัญเลย
ไม่ได้แล้ว
คอเลยนะ
คือ
ไม่ได้แล้ว
ร้อย ล็อกครับ
มันเละแล้ว
ใหญ่กว่าตรงกี้
ใหญ่กว่ายาวกว่า
โอ้เสียดาย
ใช่ไอ้ตัวนั้นเรามาดูใหม่ดิว่าเท่ากัน ตายแล้ว
เนี่ยแผ่ไปเรื่อยเลยนะแผ่เวอร์
แต่ว่ามันขึ้นมาตั้งแต่ทีแรกที่หัว
นะติดขึ้นมาแล้วทีแรกอะ
มันเลยช้ำเยอะ
ฮะ
จานถ่าย
ถ่ายจัด
ก็ตอนนี้นะคะเราถาก็มาจับงูเห่านะคะ โรงเรียนแจ้งมาที่โรงเรียน
วัดต้นทอง
วัดต้นทองนะคะ โรงเรียนวัดต้นทองแจ้งมาว่ามีงูเห่า2ตัวนะคะ อยู่ในบริเวณโรงเรียน ก็กลัวเป็นอันตรายกับเด็กนักเรียนนะคะ ก็เลยแจ้งให้รัฐามาช่วยจับให้อันนี้ก็จับได้นะคะ2ตัว ตัวหนึ่งจับใส่ถุงไปเรียบร้อยแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งอันนี้คือเขาโดนหินนะคะ เพราะเราต้องใช้รถแบ็คโฮในการ เขี่ยเขาเข้ามาออกมานะคะ ก็2ตัวนะคะ อยู่ในนี้1ตัว ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ